ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາທຳຄອນເທັນຢອດກະປຸກອອມເງິນ. ດຽວเราจะมาออมเงินกัน ມື້ນີ້ເຮັດກະປຸກມາສີ່ກະປຸກ สี่กระปุกนะคะ สี่กระปุกนะคะ สี่กระปุกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระปุก 10,000 20,000 30,000 และ 50,000 เนาะ เราจะมาทำ 1 เดือนนะ 10,000 ก่อนนะ แรก 20,000 50,000 ເຮົາຊິມາຢອດກະປຸກແບບນີ້ຈົນຮອດ 1 เดือน เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า 1 เดือนเราจะทำได้ไหม ว่าเราจะได้เงินตามที่ต้องการหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือ 10,000 เราจะได้ 1 เดือนนะ 1 เดือนนะ ก็ได้ 300,000 20,000 เราเก็บได้ 30,000 เราเก็บได้ 900,000 สุดท้าย 50,000 เราเก็บได้ 1,500,000 เฮ้ย เยอะนะเว้ย เยอะ คือแบบว่าเก็บแบบส่วนน้อยๆ เลยนะ ส่วนแบบเป็นเศษเงินเราด้วยเนาะ พูดถึงเนาะ คำว่าแบบสไตล์แบบเมืองไทยนะ เขาจะเก็บเหรียญให้เราเนาะ เขาจะว่า ปัดเศษเงินหยอดกระปุกไว้อะไรแบบเนี้ย ເຮົາກະຖືວ່າເງິນເປັນສ່ວນໜ້ອຍໄດ໋ ເງິນ 10,000 20,000 เนาะ เหมือนแบบน้องๆ นักเรียนຈັ່ງຊີ້ນະ ທີ່ໄປໂຮງຮຽນໄປຫຍັງເນາະ ໄປໂຮງຮຽນໄປຫຍັງກໍສາມາດເກັບໄດ້ ແມ່ໃຫ້ມື້ນີ້ 20,000 เก็บไว้ละ 20,000 เห็นปะ ก็เป็นเงินออมได้ 1 เดือน เอากระปุก เอาเงินที่ออมไว้เนี่ย 1 เดือนนะ สมมติเราเป็นลูกที่ดีหน่อยนะ เอาเงินที่ตัวเองออมไว้เนี่ย 1 เดือนนะ เอาไปให้แม่ละ อีกกระปุกแรกเนี่ย 300,000 แม่เอาเงินที่ให้ แม่จะงง เอ้ย แม่เรียนหนังสือเงินด้วย มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราเอง แล้วสมมติว่าเป็นพนักงานเนาะ พนักงานรายเดือน ค่าใช้จ่ายเยอะ ผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่น สารพัด สารพัดค่าอะไรสินะ สมมติเนาะ ก็สามารถแบบเอาเงินส่วนที่จะแบบปั่นไปกินเบียร์ ก็หย่อนไปได้เนาะ อันนี้เหมือนแบบตัวอย่างเหมือนเราเนี่ยเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย มีร้านอาหารอย่างเงี้ย สมมติว่าเรามีค่าใช้จ่ายแบบเยอะมาก สารพัดค่า สารพัดค่า ก็มีประมาณสี่ห้าค่าเนาะ ต้องจ่ายและค่าไฟ ค่านู่น ค่านี่ ค่าลูกน้อง อีกที่เหลือเนี่ย อีกสองค่าเนี่ยไม่เหลือ ค่าไม่เหลือแล้วไงเนาะ แต่ยังหันกลับมา เอ้ย เจอกระปุก เอาไว้ที่เราหยอดเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวซัพพอร์ตแบ็กอัพเราอีกทีนึงว่า อย่างน้อยอะ ที่เราหันกลับมาแล้ว อ้าว ยังเจอนี่หว่า เห็นป่ะ ก็เอาเงินตรงเนี้ยไปใช้ได้ ดีกว่าที่แบบสิ้นเดือนมาแล้วเก็บเป็นก้อนๆ จริงๆ เรามีเก็บเป็นก้อนจริงๆ อะ เราบ่มีได๋ มันอาจจะไม่มีที่เราคิดก็ได้ เพราะอย่างเราจ่ายหมดแล้วไง บางทีสิ้นเดือนมาเราสารพัดที่เราจ่ายอะ มันบ่เหลือเลยเด้ อย่างน้อยกระปุกที่เรามีเนี่ย มันยัง คือมาทำด้วยกันดีกว่าเนาะ
Nope.
ชวนทุกคนทำด้วยกัน ມີໃຜແບບທຳໄດ້ກໍສົ່ງເຂົ້າມາໃຫ້ເຮົາເບິ່ງກໍໄດ້ເດີ້ ຢູ່ໃນເຟສບຸກດີເຈແຕ້ວນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າໃນວັອດແອັບເພຈຂອງເຮົາ ຮ້ານອາຫານນ້ອງເປັດ ส่งเข้ามาได้ หรือว่า เอ้ย มาถึงแบบ นี่เฮาทำได้จั่งใด เฮาจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ และอันนี้คือว่าทำคอนเทนต์เนี่ย เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> เพิ่งลองทำ แต่ว่าก่อนจะทำเราไปเบิ่งตัวอย่างของคนอื่นกันไหน คนอื่นเขาทำกันมาแบบพวกช่องยูทูบเบอร์ใหญ่ๆ เขาทำกันมา เขาเก็บเงินกันเยอะๆ อะ เขาก็เริ่มต้นจากแบบไม่กี่บาทนี่แหละ เริ่มต้นจากแรกๆ นี่แหละ เราก็เลยจะลองทำดูนะ เราลองทำดูว่าสิ้นเดือนมาเนี่ย เราจะได้ไหมที่เราพูดกันไว้อะ เนาะ จังใดฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยเด้อ ฝากติดตามผลงานของเราด้วยว่า 1 เดือนมา มันจะเป็นอย่างนี้ไหม จะได้อย่างที่เราพูดไหมเนาะ เอ้ย ได้เยอะนะเว้ย บวกๆ กันไปดิ อีนี่ก็เท่าไหร่แล้ว 300,000 แล้ว อีนี่ก็ 600,000 อีนี่ก็ 900,000 1.5 ล้าน แต่ถ้าใผแบบมีหลายกว่านี้เนาะ ถ้าใผแบบมีหลายกว่านี้เด้อ ก็สามารถแบบหย่อนวันละแสนก็ได้ แล้วแต่ ถ้าใผแบบได้หลายนะ จากการทำงาน จากการเก็บเงิน จากอะไรแล้วแต่เนาะ ที่มีเงินนะ ก็สามารถแบบหย่อนมากกว่านี้ก็ได้ แต่เขาหย่อนแบบในเงินเล็กๆ น้อยๆ ของเฮา เพราะเฮาบ่มีหลายเนาะ เขาหย่อนส่ำนี้ แต่บางคนแบบ เอ้ย เก็บได้ เราสามารถเปิดบัญชี เอาเข้าบัญชีได้ด้วย ถูกป่ะ 1 เดือนเว้ย เอาอีเงินบัญชีเนี่ย สมมติเนาะ สมมติมีสี่กระปุกนะ อีก 1 เดือนเนี่ย เราเปิดบัญชีที่เราบัญชีไว้อะ เราเข้าบัญชีไปแล้ว อี 1.5 ล้านเนี่ย เก็บเข้าบัญชีไปแล้ว เข้าชื่อของเราแล้ว แต่อีตัวเนี่ย อีตัว 900,000 อีตัว 300,000 เนี่ย อีตัว 900,000 300,000 อี 200,000 อีสารพัดที่เราเก็บอีสามกระปุกนี่นะ ฟังนะ อันนี้คือ 600,000 ใช่ไหม นี่ 300,000 นี่ 900,000 เราสามารถใช้พวกนี้ได้ แต่อีตัว 1.5 ล้าน เราสามารถเปิดบัญชีเขาได้ อีก 2 เดือนเราก็ได้ละ เอาเข้าทุกเดือน เอาเข้าทุกเดือน ถูกปะ อย่างน้อยอะ เราก็มีเงินที่จะซัพพอร์ตเราคือกระปุกของเรานี่แหละ เนาะ อันนี้คือเผื่อคนแบบว่าต้องการจะทำเหมือนเรา ก็แนะนำเหมือนกันนะ คือชวนกันทำนี่แหละเนาะ ชวนกันทำนี่แหละ ชวนกันทำด้วยกัน ชวนมาจอยแบบนี้ด้วยกัน จอยเก็บเงินนะ อันนี้ก็คือเราออมครั้งแรก เราออมครั้งแรก เราก็จะลองทำ เผื่อแบบใครแบบได้ดูช่องของเรา ฝากติดตามช่องของเราด้วยเนาะ เผื่อใครได้ดูช่องของเราแล้วอยากทำตาม ก็สามารถทำตามได้ ส่วนใหญ่เป็นน้องๆ นักเรียน น้องศึกษานะ สามารถทำได้ได๋เนาะ พ่อแม่ให้เงินเฮาอยู่แล้วเนาะ หย่อนมื้อละ 10,000 บ่ล่ะ หรือว่าหน่อยกว่าหั้นก็ได้ ซื้อมาอีกหนึ่งกระปุก 5,000 กีบ หย่อนเข้าไป 5,000 กีบ <laughs> ถูกไหม 5,000 กีบนะ หย่อนก็ได้ กระปุกเนี้ยซื้อง่ายๆ เลย ซื้อจากไหนรู้ปะ ซื้อจากทุกอย่าง 6,000 ที่เขาเคยขาย ตอนนี้มันขึ้นราคา 8,000 แล้ว เราซื้อมาสี่กระปุก มันง่ายนะเว้ย มันเป็นแบบ มันบ่แม่นกระปุกหนึ่งที่เป็นเขาใส่เป็นปูนเป็นอย่างที่เขาทุบแบบแตกและพังไปเลยเนาะ แต่อันเนี้ยเราใช้เป็นกระปุกรายเดือน ฝาก โอน ถอน แต่อะไรวะ หรือเบิกถอนอะไรได้ แล้วแต่ แต่กระปุกเนี้ย มันกระปุกอเนกประสงค์ เราสามารถที่แบบไม่หย่อนกระปุกแล้วแม่งรวยแล้ว หย่อนเยอะ <laughs> รวยแล้วไง รวยแล้วไง ก็สามารถเอากระปุกเนี้ยไปใช้งานได้ต่อ เอาเข้าไปในครัว ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่อะไรได้หมด อเนกประสงค์เนี่ย อั คือง่ายๆ คือกระปุกที่แบบไม่ต้องไปซื้อกระปุกแพง ซื้อแบบนี้เลย แล้วก็มีกระดาษ A4 ก็ปิดไว้หน่อย ที่ว่าเขียนไว้แบบนี้เพื่อจะให้เรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องหย่อนเท่าไหร่ มันจะได้บอกตัวเองไว้ไง บอกตัวเองไว้ว่าอ๋อเราต้องหย่อนเท่านี้เท่านี้เนาะ มันจะได้รู้สึกว่าเราจะได้รู้ เราจะได้จำอ่ะ เราจะจดจำตัวเองนี่แหละ เราจะได้มี limit กับตัวเองด้วย และเราก็จะสัญญาตัวเองได้ด้วยว่าที่เราหย่อนไปแต่กระปุกกระปุกเนี่ย อ๋อ ตอนนี้ใช่ไหม เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไร เราจะสัญญาตัวเองว่าเราควรหย่อนวันละเท่าไหร่เนาะ เอาไปนั้นดีกว่า เพราะบางทีอ่ะ สมมติเราบ่มีกระปุกแล้ว เงินในกระเป๋าเราเนี่ย อ่ะ เงินในกระเป๋า ไหนว่ากระเป๋า เรามีเงินในกระเป๋าของเราเนี่ย เราจะไปตลาด ไปข้างนอก ไปอะไรแล้วแต่ เรามีเงินในกระเป๋าเนี่ย ถ้าเราเห็นอะไรเราห้ามใจตัวเองบ่ได้อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ เราจะห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเราจะซื้อของอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็หมดไปแล้ว แต่ถ้ามีกระปุก เอ้ย ไม่เป็นไร เออ หย่อนกระปุกไว้ล่ะ เออ หมดแล้ว เห็นปะ พอมันหมดแล้วเนี่ย มันเป็นตัวห้ามตัวเอง หักห้ามใจตัวเองได้เลยว่า โอเค เราจะไม่ซื้อมัน หรือว่าล่ะ หรือว่าถ้าเราไม่มีในกระเป๋า เราก็ซื้อไม่ได้ แค่นั้น ไอ้คือการหักห้ามใจตัวเอง เราก็เอาเงินมาจิกหย่อนไว้ก่อนเลย แต่ห้ามขาดนะ ทุกวันนะ ห้ามขาดนะ ทุกวันเราต้องหย่อนแบบนี้ทุกวัน เพราะว่า 1 เดือนเราจะได้เห็นผลไง ว่าเงินที่เรามีเนี่ย เราจะเห็นตามที่เราพูดไว้ เหมือนคลิปที่เราพูดไว้เนี่ย สิ้นเดือนเรามาเปิดดู อ๋อ เฮ้ย แม่งจริงเว้ย แต่เราต้องหย่อนทุกวันให้ได้ ปะ นะ ถ้าใครทำได้ ทำตามกันดีกว่า <laughs> เราจะทำเป็นเดือนแรก 1 เดือนแรก อันนี้คือเริ่มต้นปี 2021 เนาะ ปี 2021 ถือว่าเป็นปีเริ่มต้นปีใหม่แล้วพอดีเนาะ เราทำปีนี้ไป ถ้าทุกคนแบบไม่ต้องหย่อนเป็นรายเดือนนะ อันนี้ที่บอกว่าเป็นรายเดือน เพราะว่าบอกกับตัวเอง เราจะหย่อนรายเดือน เพราะเรามีค่าเยอะ <laughs> เรามีค่าเยอะ จนเหลือค่าไม่มีแล้วตอนนี้ เรามีค่าเยอะ ก็เลยแบบว่าหย่อนเป็นรายเดือน ถ้าเขาบอกว่าหนูจะหย่อนเป็น 1 ปี แล้วแต่ ไม่ต้องเปิดมาไอ้เนี่ย ไม่ต้องเปิดมา ปิดไว้อย่างงี้ ปิดตายไปเลย ก็คือว่าหย่อนหย่อนแล้วก็ปิดปิดอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปิดมาใช้ ไม่ต้องยึดเงินตรงนี้ไปใช้ 1 ปี 1 ปีโคตรได้เยอะอ่ะ เออ 1 ปีได้เยอะนะเว้ย กว่าจะเต็มเนี้ย 1 ปีได้เต็มเนี้ย เต็มนี้เลยนะ 1 ปีอ่ะ แต่แล้วแต่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วแต่ความต้องการของใครของมันเนาะ แต่อันนี้สำหรับเราเนี่ย เราทำเป็นกระปุกรายเดือน <laughs> ฝาก โอน ถอน แล้วก็ถอน แล้วก็ถอนอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือถอน 1 เดือน อันนี้ทำเป็นกระปุกรายเดือนเลย กระปุกรายเดือน ฉันต้องการรายเดือน ฉันจน แต่ว่าถ้าใผแบบต้องการแบบ ต้องการฝากไว้เยอะๆ <laughs> ฝากไว้เยอะๆก็ได้ หย่อนไปเลย หย่อนไปเลยทุกวันทุกวันเนาะ เออ จังใดจังใดฝากติดตามช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ดูช่องของเรา